บ่าวกบแหวก เดี๋ยวมาทางนี้ วันนี้มาหาจับปลาขอนเด้อค่ะ นี่กับบ่าวกบจ้ะ ปลาเข็งหน่อย
ขอนหน่อยสิ
ปลาเข็งหน่อย ขอนหน่อยก็มี
ปูน้อย ปูช่อนน้อยเฮ้ย ตายบ่น้อยเนาะ
ปูก็มีเด้อจ้ะ ปลาคอหน่อยสามตัวเลย โอ้ ปลาคอ
ปล่อย มีน้ำอยู่วะ วิดน้ำใส่ถัง
บ่มีน้ำเลย ช่างมันเถอะ ไปไว้กินเลย
ตาย ตัวน้อยตาย
จกปู
ไป
น้องอุ้ยหลายแท้ ปลาขอนหลายเด้อจ้ะ
ปลาขอนน้อย
ต้องแบกเขา กบปูพี่กบ ปูตกนี่น่ะ ปูตก เออ สิได้แล้วจ้ะ แบก ปลาขอนเขาจะอยู่แบบนี้เด้อจ้า ลักษณะแบบนี้จ้า น้ำแห้งๆ น้ำข้น ฮะ มีปลาเข็ง มีบ่ ปลาเข็ง ปูก็เอาหมดเอ้ย ได้หยังก็เอาหมดเด้อจ้ะ เข็ง เราค่อยๆ จับ หลายเติบ แบกเขาจับเอาเด้อจ้า บ่าวกบเป็นคนจับ เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว เสียง ได้ยินเสียงบ่จ้ะ